ตอนที่สองร้อยเอ็ดดาบสังหารสัตว์ร้ายที่ดุร้ายและเสียงที่คุ้นเคยของแชมอสระเอปี้ยนผู้กล้าหาญของทั้งสามกองทัพก็ดังก้องอยู่ในหูของเซเฮลซันทันใดนั้นการแสดงออกของเซเฮลซันก็สั่นจากนั้นเขาก็ลืมตาขึ้นอย่างรวดเร็วฉันเพิ่งเห็นว่าเมื่อถึงจุดหนึ่งร่างสีขาวก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าฉันเมื่อมองดูร่างสีขาวที่คุ้นเคยนั้นม่านตาของเซเฮลซันก็หดตัวลงทันทีราวกับว่าเขาได้เห็นบางสิ่งที่เหลือเชื่อเขาจ้องมองร่างตรงหน้าอย่างว่างเปล่าราวกับว่าเขาลืมกระแสน้ำที่พลุ่งพล่านของสัตว์ร้ายที่อยู่รอบตัวเขาอะไรวะเนี่ยซูหยูทันใดนั้นถัดจากเจ้าซุนผู้บังคับกองพันที่สองก็ลืมตาขึ้นมองแผ่นหลังที่คุ้นเคยและอุทานออกมาทันทีเสียงของผู้บังคับกองพันที่สองทำลายบรรยากาศรอบตัวเขาชั่วครู่หนึ่งผู้บังคับกองพันที่อยู่รอบๆก็ลืมตาขึ้นและมองไปที่แผ่นหลังของซูหยูแม้ว่าพวกเขาจะกลายเป็นผู้บังคับกองพันหลังจากที่ซูหยูจากไปแต่พวกเขาทั้งหมดมาจากกองพันกำแพงแข็งแกร่งที่ หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อย โดยธรรมชาติแล้วฉันรู้จักซูหยูเมื่อมองดูรูปร่างที่คุ้นเคยทุกคนก็ดูเหมือนจะอยู่ในความฝันฉันไม่ได้ฝันไปหรือว่าเราตายไปแล้วผู้บังคับกองพันที่สองพึมพำและอดไม่ได้ที่จะบีบต้นขาของเขาอ้าวทำไมคุณถึงบีบต้นขาฉันล่ะนางสารเลวผู้บังคับกองพันที่อยู่ข้างๆเขาจ้องมองผู้บังคับบัญชากองพันที่สองผู้บังคับกองพันที่สองยิ้มอย่างมีเลศในการหยิกตัวเองจะไม่เจ็บปวดไปกว่านี้หรือห้าห้าห้าซูหยูกลับมาแล้วเมื่อฟังคำพูดของผู้บังคับกองพันที่สองทุกคนก็มีสีหน้าซับซ้อนใช่ฉันกลับมาแล้วชั่วขณะหนึ่งสายตาของทุกคนมองไปที่ซูหยูซึ่งเต็มไปด้วยอารมณ์มากมายซูหยูสามารถสัมผัสอารมณ์ในใจของทุกคนได้อย่างเป็นธรรมชาติแต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลาพูดซูหยูพูดเบาๆอาจารย์เรามาพูดถึงเรื่องเก่าๆกันทีหลังคุณเจ้าซุนอยากจะพูดอะไรบางอย่างแต่ถูกสู้อยู่ขัดจังหวะอย่างโหดเหี้ยมสู้อยู่มองไปที่สัตว์ดุร้ายระดับภัยพิบัติทั้งหกที่อยู่ตรงหน้าเขาเช่นเดียวกับสัตว์ดุร้ายระดับทองด้วยดวงตาที่สงบอย่างยิ่งราวกับว่าไม่มีอารมณ์ใดไหลผ่านดวงตาของสู้อยู่วินาทีต่อมาสู้อยู่ก้าวไปข้างหน้านายพรานในชุดขาวส่งเสียงและคมดาบก็พุ่งออกไปฝูงสัตว์ร้ายสู้อยู่ตะคอกอย่างเย็นชาและเสียงของเขาก็ราวกับฟ้าร้องอู้อี้ที่ตกลงมาจากท้องฟ้าระเบิดไปทั่วทั้งแนวป้องกันทันทีมีเพียงดาบยาวสีหยกสีขาวเท่านั้นที่ปรากฏในมือของสู้อยู่ดาบยาวนั้นเบามากแต่ผสมกับพลังดาบอันแหลมคมทำลายสู้อยู่เปิดริมฝีปากเล็กน้อยแล้วพูดออกมาหนึ่งคำทันทีที่เสียงของสู้อยู่ดังขึ้นสนามรบทั้งหมดก็ดูเหมือนจะเต็มไปด้วยคลื่นพายุพลังงานดาบพายุได้กวาดล้างโลกทั้งใบด้วยพลังอันน่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งบัดเสียงดาบดูเหมือนจะเป็นเสียงเดียวในสนามรบนี้แม้แต่เสียงกรีดร้องของผู้ที่ถูกรัดคอด้วยพลังดาบก็ยังถูกลบล้างด้วยเสียงดาบทันใดนั้นสู้อยู่ก็ค่อยๆเหวี่ยงดาบของเขาดาบเล่มนี้รุ่งโรจน์ทันทีพลังงานดาบสีขาวภายใต้แสงแดดเป็นเหมือนเกล็ดหิมะที่แผ่ความเย็นออกมามันตัดผ่านร่างของสัตว์ร้ายระดับภัยพิบัติทั้งหกได้อย่างง่ายดายและลงมาบนสัตว์ร้ายระดับร่างกายสีทองที่อยู่ตรงหน้าสัตว์ร้ายนั้นทันทีกระเทยพลังงานดาบเข้าสู่ร่างกายตัดเนื้อและเลือดออกและแม้แต่กล้ามเนื้อและกระดูกที่แข็งก็ถูกทำลายโดยสิ้นเชิงภายใต้พลังงานดาบนี้คำรามสัตว์ร้ายสีทองส่งเสียงคำรามอย่างน่าสงสารแต่ไม่นานเกินไปและจบลงอย่างกระทันหันหลังจากฟันผ่านร่างของสัตว์ร้ายสีทองแล้วพลังงานดาบก็ไม่ได้หยุดลงแต่กลับแข็งแกร่งขึ้นในทันทีราวกับว่าล้อมรอบทั่วทั้งสนามรบทันใดนั้นพลังดาบดูเหมือนจะกลายเป็นเครื่องบดเนื้อบีบคอสัตว์ร้ายที่อยู่รอบๆอย่างบ้าคลั่งสัตว์ดุร้ายที่อัดแน่นหนาแน่นสามารถเปลี่ยนเป็นเนื้อและเลือดได้อย่างง่ายดายภายใต้พลังงานดาบและกระจัดกระจายไปบนพื้นแบบสุ่มระหว่างสวรรค์และโลกมีเพียงกลิ่นที่น่าขยะแขยงและน่ารังเกียจนี่ม่านตาของทุกคนสั่นเทาเมื่อเห็นฉากนี้สัตว์ดุร้ายตัวนี้ซึ่งสามารถทำลายกองพันกำแพงที่แข็งแกร่งหมายเลข หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อย ทั้งหมดได้อย่างง่ายดายถูกเอาชนะอย่างง่ายดายในมือของสู้อยู่ นี่มันพลังแบบไหนกันนะ ชั่วครู่หนึ่ง ทุกคนก็จ้องมองไปที่ซูหยู ร่างสีขาวนั้นก้าวเข้าสู่ความว่างเปล่า ราวกับว่ามันกลายเป็นตัวเอกเพียงคนเดียวระหว่างสวรรค์และโลก มันเปล่งพลังที่คุกคามโลก ซูหยู บนกำแพงเมืองจีน สระเอปียนหลิงฮุยมองสู้อยู่ระหว่างสวรรค์และโลก ด้วยแววตาที่สับสน เขาไม่รู้ว่าทำไมซูหยูถึงเปลี่ยนไปมากในเวลาเพียงหนึ่งหรือสองเดือน ไม่กี่เดือนที่ผ่านมา สู้อยู่ยังคงเป็นสัตว์ทรยศดุร้ายที่คนทางคิวชูต้องการ ไม่กี่เดือนต่อมา สู้อยู่กลับมาอย่างแข็งแกร่ง และรัดคอสัตว์ดุร้ายระดับทองได้อย่างง่ายดาย และกลบเกลื่อนวิกฤตการณ์ของผู้แข็งแกร่ง กำแพงลีเจียน ทันใดนั้น ประโยคที่เขาเห็นก็ปรากฏขึ้นในใจของบายอันลิงฮูคนบางคน แค่ยืนอยู่ที่นี่คือคนที่คุณไม่สามารถเข้าถึงได้ในชีวิต รอยยิ้มเบี้ยวปรากฏบนใบหน้าของสระเอปียนลิงฮุย ผู้ชายคนนี้ทำให้ผู้คนไม่มีความปรารถนาที่จะไล่ล่าเลยแม้แต่น้อย เบียน ลิงฮุย ส่ายหัว ในขณะที่ทหารของกองทัพกำแพงแข็งแกร่งหมายเลข หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ด ที่อยู่รอบตัวเขามองไปที่สู้อยู่ ร่างนั้นก็ส่งเสียงเชียร์ออกมา ฮ่าฮ่าฮ่า คุณสมควรที่จะเป็นผู้บัญชาการกองพันที่สิบเจ็ด ฉันรู้ว่าผู้บัญชาการกองพันที่สิบเจ็ดสามารถเป็นสัตว์ทรยศได้อย่างไร เขาเป็นพี่ชายที่ต่อสู้กับพวกเราในแนวหน้า ใช่ เขาต้องเป็นอย่างนั้นผู้บัญชาการกองพันที่สิบเจ็ดผู้บัญชาการกองพันที่สิบเจ็ดเป็นเกณฑ์มาตรฐานสำหรับกองพันกำแพงที่แข็งแกร่งหมายเลข หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดสิบ ของเรา ฉันไม่ได้คาดหวังว่ากระแสสัตว์ร้ายที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้จะอยู่ในเงื้อมือของผู้บังคับกองพันที่สิบเจ็ดมันทรงพลังมาก นักรบนับไม่ถ้วนส่งเสียงเชียร์ในขณะนี้ พวกเขาทั้งหมดเตรียมพร้อมที่จะตายในสนามรบ แต่การปรากฏตัวอย่างกระทันหันของสู้อยู่ทำให้ทั่วทั้งสนามรบเปลี่ยนไปในทันที ทำให้พวกเขาอยู่รอดได้ ถ้าพวกเขาสามารถอยู่รอดได้ พวกเขาก็เต็มใจถ้าไม่ต้องไปถึงจุดนั้น ใครละจะอยากตาย ชั่วครู่หนึ่ง การแสดงออกที่ซับซ้อนก็ปรากฏขึ้นในสายตาของทุกคน ซูหยู เจ้าซุนมองไปที่ซูหยู แล้วเสียงหัวเราะอันเปี่ยมล้นก็ค่อยๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขา ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันรู้ว่าลูกศิษย์ของฉันเป็นคนทรยศต่อแม่ของเขาได้อย่างไร มันต้องเป็นอาชญากรรมที่ไอสารเลวจากคิวชูตบหน้าคุณแน่ ขณะที่เขาพูด ดวงตาของเซเฮลซันก็เปลี่ยนเป็นสีแดงทันที นับตั้งแต่สู้อยู่ถูกบังคับให้ออกจากทวีปจิวโจว เขาก็คิดถึงลูกศิษย์ของเขา แม้ว่าเขาจะไม่ได้สอนสู้อยู่มากนักก็ตาม แต่ในใจของเซเฮลซัน สู้อยู่เป็นสิ่งมีชีวิตที่เขาภาคภูมิใจมาโดยตลอด สู้อยู่ บอกหน่อยสิ มีอะไรผิดปกติกับผู้บริหารระดับสูงของจิวโจว ตอนนี้เมื่อกระแสสัตว์ร้ายได้รับการแก้ไขแล้ว เจ้าซุนก็เปิดเผยปัญหาทั้งหมดที่ฝังอยู่ในใจของเขาด้วย เขาไม่อายที่จะอยู่ห่างจากคนรอบข้างเลย และทุกคนไม่สนใจ พวกเขามีความคิดนี้อยู่ในใจ แต่เซเฮลซันพูดออกมา สู้อยู่ค่อยๆร่อนลงต่อหน้าเจ้าซุน เหลือบมองทุกคนแล้วยิ้มเล็กน้อย มีปัญหาเหรอ ความจริงจะกระจ่างเร็วๆนี้ ฉันไม่ได้หมายความว่าเวลานี้ ที่อื่น ยังไม่อาจต้านทานได้ หลังจากฟังคำพูดของสู้อยู่ ใบหน้าของเจ้าซุนก็ยืดตัวขึ้นทันที ลุกขึ้นแล้วพูดอย่างรวดเร็ว ใช่ ใช่ มีแนวป้องกันอื่นๆ ฉันจะจัดคนเพื่อสนับสนุนพวกเขาตอนนี้ สู้อยู่ยิ้มเบาๆเหลือบมองตำแหน่งของแนวป้องกันอื่นๆก้าวไปข้างหน้า และก้าวเข้าสู่ความว่างเปล่าอีกครั้ง ไม่จำเป็น อาจารย์ พวกคุณพักผ่อนให้เต็มที่นะ สงครามนี้ ฉันพอแล้วขณะที่เขาพูดจบ สู้อยู่ก็ดูเหมือนจะหายไปจากอากาศ และหายไปจากทุกคน ภาพ เซเฮลซัน และคนอื่นๆมองไปที่ทิศทางที่ ซูอยู่ จากไป ความตื่นเต้นบนใบหน้าของพวกเขายังคงไม่จางหายไป ต้องใช้เวลาหลายนาทีกว่า เซเฮลซัน จะกลับมาสงบสติอารมณ์อีกครั้ง เขาตะคอกอย่างเย็นชาใส่ผู้บังคับกองพันที่อยู่ข้างหลังเขา หืม ทำไมคุณยังยืนอยู่ตรงนั้น หากคุณไม่ใช้เวลาพักผ่อน ฉันจะต้องรายงานสถานการณ์ที่นี่ให้ผู้บัญชาการกองทัพบกทราบ หลังจากนั้นเขาก็เดินไป ค่าย เพียงแค่เดินเซเฮลซันก็หัวเราะออกมา ฮ่าฮ่าไม้ยมกไม้ยมก รอยยิ้มนี้ดูเหมือนจะระบายความภาคภูมิใจภายในของเซเฮลซัน จุด ด้านหลังของกองทัพใจฮันดี้เซเฮลชัยซิงนั่งเงียบๆบนเก้าอี้ บนคอมพิวเตอร์ข้างหน้าเขา ข่าวสถานการณ์สงครามปรากฏขึ้นเป็นครั้งคราว ในบรรดาข่าวเหล่านี้ สถานการณ์การต่อสู้เป็นเรื่องที่น่าสลดใจอย่างยิ่ง และแม้แต่แนวป้องกันก็ถูกฉีกออกอย่างสิ้นเชิง และแม้แต่สัตว์ดุร้ายระดับทองก็ยังปรากฏตัวขึ้นในหลายแห่ง เมื่อดูรายงานการต่อสู้เหล่านี้ ใบหน้าของเซเฮลชัยซิงก็ดูดุร้ายเล็กน้อย บูม เขาต่อยโต๊ะอย่างแรงจนแทบจะแตกทั้งโต๊ะ สัตว์ร้ายเหล่านี้เซเฮลชัยซิงคำราม ดวงตาของเขาแดงมาก ในเวลาเพียงหนึ่งหรือสองชั่วโมง ทหารหลายพัน หรือหลายหมื่นคนก็ต่อสู้กันจนตาย แม้แต่พนักงานที่ส่งข่าวงานศพก็ยังล้นหลาม เมื่อสักครู่นี้เจ้าหน้าที่ได้แจ้งกับครอบครัวเกี่ยวกับการเสียชีวิตของทหารรายหนึ่ง ในครอบครัวของทหารคนนั้น เหลือเพียงแม่แก่เท่านั้น แม้ว่าเจ้าหน้าที่จะไม่เต็มใจที่จะบอกข่าวการเสียชีวิตของเขาแก่ชายชรา แต่ในที่สุดเขาก็ได้รับเงินบำนาญและบอกข่าวแก่ชายชราว่าลูกชายของเขาเสียชีวิตในสนามรบ ในเวลาเดียวกัน เขาก็เตรียมพร้อมที่จะให้ชายชราสลบไปเนื่องจากความโศกเศร้าที่มากเกินไป ใครจะรู้ว่าหลังจากได้ยินข่าวการตายของลูกชาย ดวงตาของชายชราก็มีเพียงร่องรอยของความโศกเศร้า จากนั้นเขาก็ไร้สีหน้าอีกครั้ง ชายชราเหยียดฝ่ามือผอมๆของเขา คว้ามุมเสื้อผ้าของเจ้าหน้าที่แล้วถามอย่างกังวล ลูกชายของฉัน เขากล้าในสนามรบหรือเปล่า เมื่อฟังคำพูดของชายชรา ดวงตาของเจ้าหน้าที่ก็แดงก่ำทันที และมีน้ำตาด้วยซ้ำ เขาสูดหายใจเข้าลึกๆ และพูดด้วยเสียงที่ดัง และหนักแน่น คำต่อคำ ด้วยเสียงที่สั่นเทาของเขา กล้าหาญ เจ้าต้องกล้าหาญ ลูกของเจ้า เก่งที่สุดในบรรดาองค์ทัพทั้งสาม ใช่ ทหารคนไหนที่ไม่กล้าหาญ ทหารทุกคนที่เข้าสู่แนวหน้า ไม่ว่าพวกเขาจะเป็นใคร ต่างก็แขวนชีวิตไว้บนเข็มขัดทันทีที่พวกเขาก้าวเข้าสู่แนวหน้า ความกล้าหาญของพวกเขาดีที่สุดในบรรดาองค์ทัพทั้งสาม เมื่อชายชราได้ยินสิ่งนี้ รอยยิ้มก็ปรากฏบนใบหน้าแก่ของเขา ผิวที่ย้อนคล้อยของเขามีรอยย่น แต่เขาสัมผัสได้ถึงความสุขของชายชรา โอเค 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 ชายชราพูดคำดีคำดีสามคำติดต่อกัน จากนั้นเขาก็นั่งยองๆลงกับพื้น ปิดแก้ม และน้ำตาโคลนก็ร่วงลงมา ลูกของฉัน กล้าหาญ ผู้เฒ่าเห็นไหมว่าลูกชายของเรา กล้าหาญที่สุด ในเวลานี้ ชายชราก็ระบายความโศกเศร้าที่ฝังอยู่ในใจออกมาในที่สุด เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องทั่วคิวชู เซเฮลชัยซิง มองไปที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ การแสดงออกที่ดุร้ายของเขาค่อยๆชาลง และรายงานการต่อสู้สีแดงสดก็ฉายแววอย่างต่อเนื่องในคอมพิวเตอร์ ทุกครั้งที่รายงานการต่อสู้สีแดงปรากฏขึ้น จะแสดงถึงการจากไปของนักรบจำนวนนับไม่ถ้วน แสงสีแดงส่องประกายบนใบหน้าของเซเฮลชัยซิง เขาหวังว่าเขาจะสามารถไปที่แนวหน้าเพื่อสังหารศัตรูได้ทันที แต่เขาทำไม่ได้ ในฐานะผู้บัญชาการสูงสุดของไจแอนดี้ลีเจนเขาต้องนั่งอยู่ด้านหลัง เมื่อแนวป้องกันกำแพงที่แข็งแกร่ง และแนวป้องกันหอคอยบีคอนถูกทำลายจนหมดเท่านั้นจึงจะถึงเวลาที่เขาจะต้องลงมือ เซเฮลชัยซิงกำหมัดแน่น และจ้องมองที่หน้าจอตรงหน้าเขา ทันใดนั้น แสงสีเขียวก็กระพริบผ่านคอมพิวเตอร์ ใบหน้าของเซเฮลชัยซิงสั่นทันที หากสีแดงคือข่าวความตาย สีเขียวก็หมายความว่ามีกองทัพกำแพงที่แข็งแกร่งที่สามารถขับไล่คลื่นของสัตว์ร้ายได้สำเร็จ นี่เป็นข่าวดีอย่างไม่ต้องสงสัยสำหรับเซเฮลชัยซิง ในตอนนี้ เขาคลิกอย่างรวดเร็วที่ข้อความสีเขียว และมันก็เป็นรายงานการต่อสู้ของกองทัพกำแพงแข็งแกร่งที่ หนึ่งหมื่น มื่นหกพันเจ็ด เมื่อดูตัวเลขนี้เซเฮาชัยซิงก็อดไม่ได้ที่จะยิ้มเซเฮาซันเด็กคนนี้ยังเก่งมากเขาสามารถขับไล่คลื่นของสัตว์ร้ายที่ดุร้ายได้เซเฮาชัยซิงดูเนื้อหาของรายงานการต่อสู้แล้วรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาค่อยๆหายไปกลับมีรูปลักษณ์ที่สงบสู้อยู่เจ้าเทียนซิงพึมพำเล็กน้อยแท้จริงแล้วมีการระบุไว้อย่างชัดเจนในรายงานการต่อสู้ของกองพันกำแพงแข็งแกร่งที่ หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ด ว่าพวกเขาสามารถขับไล่กระแสของสัตว์ร้ายที่ดุร้ายได้เพียงเพราะรูปร่างหน้าตาของสู้อยู่เท่านั้นเซเฮาชัยซิงหลับตาและค่อยๆเปิดขึ้นหลังจากนั้นครู่หนึ่งร่องรอยของความสงสัยปรากฏขึ้นในดวงตาของเขาในขณะนี้รายงานการต่อสู้สีเขียวเริ่มปรากฏขึ้นบนคอมพิวเตอร์ทันใดนั้นใบหน้าของเซเฮาชัยซิงก็สั่นไหวและเขาก็เปิดมันออกทีละคนอย่างรวดเร็วอย่างไรก็ตามหลังจากเห็นเนื้อหาของรายงานการต่อสู้เหล่านี้ใบหน้าของเซเฮาชัยซิงก็เริ่มซับซ้อนเนื่องจากข้อมูลในรายงานการต่อสู้เหล่านี้ทั้งหมดคล้ายกันเมื่อพวกเขาเกือบจะต้านทานไม่ไหวจู่ๆร่างสีขาวก็เข้ามาและรัดคอฝูงสัตว์ร้ายทั้งหมดด้วยดาบช่วยให้พวกเขาต้านทานการโจมตีของกระแสสัตว์ร้ายได้สำเร็จผู้บังคับกองพันหลายคนถึงกับถามเซเฮาชัยซิงว่าเขารู้จักร่างสีขาวลึกลับนี้หรือไม่แน่นอนฉันรู้ว่านี่คือใครเซเฮาชัยซิงอดไม่ได้ที่จะพูดฮ่าฮ่าผู้ทรยศแห่งคิวชูกลายเป็นหอกที่แหลมคมที่สุดในแนวหน้าแล้วรอยยิ้มเยาะเย้ยปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเซเฮาชัยซิงเขายืนขึ้นอย่างช้าๆเดินออกจากเต็นท์และมองไปทางสำนักงานใหญ่ของคิวชูในขณะนี้ดวงตาของเซเฮาชัยซิงก็เฉียบคมอย่างยิ่งสำนักงานใหญ่จิ๋วโจวมีปัญหาจริงๆเหรอจุดลำดับที่ สามพันแปด แนวป้องกันกำแพงแข็งแกร่งเรือรบลำหนึ่งจอดเทียบท่าที่กำแพงเมืองจีนและมีร่างสีดำกำลังสังหารอย่างบ้าคลั่งในหมู่สัตว์ร้ายไม่ว่ามันจะเป็นสัตว์ดุร้ายในอาณาจักรกลั่นสร้างหรืออาณาจักรล้อมกระดูกภายใต้ร่างสีดำนี้มันเหมือนกับการสับแตงและผักและถูกฆ่าอย่างง่ายดายพลังงานดาบพุ่งพล่านระหว่างสวรรค์และโลกบังคับให้สกัดกั้นกระแสน้ำอันหนาแน่นของสัตว์ร้ายจากภายนอกกัปตันบนกำแพงเมืองจีนสมาชิกแต่ละคนของคาลาซี่ชาร์เทอร์ระงับอาการบาดเจ็บอันน่าสยดสยองและมองดูสนามรบด้านล่างด้วยสีหน้าเขินอายอย่างยิ่งและร่างสีดำนั้นก็คือคู่ช้างอย่างชัดเจนหลังจากแยกทางกับทางชายนายแล้วทางชายนายก็ไปที่ซูเปอร์ซีเนสในขณะที่คู่ช้างกลับไปที่แนวป้องกันบีขึ้นเท้าและเริ่มสนับสนุนแนวป้องกันใจอันดี้แนวป้องกันกำแพงที่แข็งแกร่งหมายเลข สามพันแปด นี้เป็นเพียงแนวป้องกันแนวแรกที่ได้รับการสนับสนุนจากบทคาลาซี่แต่อันตรายที่พบนั้นน่ากลัวอย่างยิ่งมันเกินกว่าวิกฤตที่คาลาซี่ชาร์เทอร์เผชิญเมื่อก่อนที่พวกเขาเคยสนับสนุนมาก่อนในแนวป้องกันเพียงแนวเดียวสัตว์ดุร้ายระดับหายนะหกหรือเจ็ดตัวก็ปรากฏตัวขึ้นเทียบได้กับนักรบที่กลั่นกรองเทพเจ้าหกหรือเจ็ดตัวคาลาซี่บาเทอร์ครูร่วมกับคู่ช้างมีนักรบที่กลั่นกรองเทพเพียงสองคนเท่านั้นเมื่อเผชิญหน้ากับสัตว์ดุร้ายระดับหายนะทั้งหมดเจ็ดตัวกล่าวคือพลังการต่อสู้ของนักรบที่ได้รับการขัดเกลาเทพเจ้านั้นเหนือกว่าสัตว์ดุร้ายระดับหายนะอย่างมากไม่เช่นนั้นก็จะต้านทานได้ยากจริงๆกัปตันฉันทนไม่ไหวแล้วทันใดนั้นก็มีเสียงคำรามตามดังขึ้นเฮนลีมิงถือดาบอยู่ในมือเขาควบคุมสัตว์ดุร้ายระดับภัยพิบัติสองตัวด้วยตัวเขาเองโดยมีเงาของเทพเจ้าอยู่ข้างหลังเขาสมาชิกของบทกาแล็กซี่ซึ่งครั้งหนึ่งเคยอยู่ที่จุดสูงสุดของการหลอมกระดูกตอนนี้กลายเป็นคนที่แข็งแกร่งในระดับการกลั่นกรองเทพเจ้าใบหน้าของคู่ช้างเย็นชาราวกับว่ามีแสงเย็นซ้องลงมาในขณะนี้คู่ช้างรู้สึกกังวลอย่างมากเขาต้องการสนับสนุนลีมิงแต่เขาต้องเผชิญกับสัตว์ร้ายระดับหายนะห้าตัวกล่าวคือในช่วงเวลานี้ฉันยังได้ให้กำเนิดเงาของเทพเจ้าที่เจ็ดได้สำเร็จไม่เช่นนั้นมันจะยากจริงๆที่จะคงอยู่แต่ถึงอย่างนั้นคู่ช้างก็มาถึงขีดจำกัดของเขาแล้วให้ตายเถอะคู่ช้าง สาปแช่งอย่างลับๆเขาไม่คาดคิดว่าสัตว์ดุร้ายมากมายของเขาจะปรากฏตัวในแนวป้องกันเดียวไม่เพียงเท่านั้นทันใดนั้นพายุที่น่าสะพรึงกลัวก็เกิดขึ้นที่ระดับน้ำทะเลและจากนั้นก็มีเต่าทะเลตัวใหญ่ตัวหนึ่งโผล่ขึ้นมาจากน้ำอย่างช้าๆออร่าที่เป็นเอกลักษณ์ของระดับร่างกายสีทองแผ่ซ่านไปทั่วร่างกายของเต่าหักทันทีที่เขาเห็นเต่าตะภาพที่ดุร้ายแววตาสิ้นหวังก็ปรากฏขึ้นในดวงตาของคู่ช้างทันทีสัตว์ทองพรสวรรค์ของคู่ช้างนั่นน่ากลัวอย่างยิ่งแต่เมื่อเผชิญหน้ากับสัตว์ร้ายระดับหายนะห้าตัวและสัตว์สีทองที่เพิ่งปรากฏตัวคู่ช้างก็ไร้พลังวันนี้ฉันจะต้องตายที่นี่หรือเปล่าหัวใจของคู่ช้างเต็มไปด้วยความสับสนแต่เขาไม่ได้สับสนมานานเกินไปเมื่อจู่ๆพลังงานดาบสีขาวเหมือนหิมะก็เบ่งบานระหว่างสวรรค์และโลกด้วยคมมีดที่แหลมคมมันก็ตกลงไปบนเต่าทองทันทีบูมเสียงอู้อี้ดังก้องขึ้นทันทีราวกับขีปนาวุธระเบิดอย่างรุนแรงบนร่างของสัตว์เต่าหักหลังจากนั้นทันทีเต่าทองซึ่งน่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งเมื่อครู่นี้เป็นเหมือนกระดาษทิชชู่และถูกพลังดาบฉีกเป็นชิ้นๆในทันทีมันกลายเป็นสองกลีบ บทที่สองร้อยสองพลังทำลายล้างดาบสังหารอสูรสีทองความตกใจของร่างสีทองของคิวชูนี่ม่านตาของคู่ช้างหดตัวลงเมื่อเขาเห็นฉากนี้นั่นมันสัตว์ทองแม้ว่าจะถูกขัดเกลาให้เป็นเทพเจ้าแล้วสัตว์ดุร้ายก็ยังอ่อนแอกว่านักรบที่เป็นมนุษย์ในอาณาจักรเดียวกันอย่างไรก็ตามพลังการป้องกันของสัตว์เต่าหักนั้นน่ากลัวอย่างยิ่งเป็นเรื่องยากมากสำหรับนักรบร่างทองในอาณาจักรเดียวกันที่จะทะลุการป้องกันของเต่าหักมีเพียงชายที่แข็งแกร่งเช่นตงเทียนหยางซึ่งอยู่เหนือระดับที่เจ็ดของร่างกายสีทองเท่านั้นที่สามารถฝ่าแนวป้องกันของสัตว์เต่าตะภาพที่ดุร้ายที่อยู่ตรงหน้าเขาได้อย่างง่ายดายแค่ตอนนี้ผู้มีอำนาจทั้งหมดที่อยู่เหนือระดับที่เจ็ดของไคชูโคเดนบาร์ดี้ได้ไปปราบเฮเชฮอลแล้วและไม่มีเวลามาสนับสนุนเป็นไปได้ไหมว่ารังทะเลบางแห่งถูกระงับแล้วใบหน้าของคู่ช้างเผยให้เห็นถึงความยินดีหากเป็นกรณีนี้ด้วยการสนับสนุนของลำตัวสีทองที่แข็งแกร่งความกดดันในแนวป้องกันที่แข็งแกร่งจะน้อยลงมากบางทีเราอาจจ่ายราคาขั้นต่ำเพื่อต้านทานกระแสของสัตว์ร้ายนี้ได้ครู่หนึ่งคู่ช้างไม่รู้ว่าความแข็งแกร่งมาจากไหนและเขาเริ่มสังหารสัตว์ร้ายระดับหายนะทั้งห้าที่อยู่ตรงหน้าเขาอย่างบ้าคลั่งเขารู้ดีว่าหากเขาได้รับการสนับสนุนจากชายที่แข็งแกร่งที่มีร่างกายสีทองเขาจะต้องหน่วงเวลาไว้สักระยะหนึ่งจนกว่าการโจมตีของชายที่แข็งแกร่งที่มีร่างกายสีทองจะมาถึงและเขาจะสามารถวางลงได้อย่างสมบูรณ์กระแสสัตว์ร้ายนี้พลังงานดาบแพร่กระจายไปทั่วท้องฟ้าและโลกหลังจากฆ่าเต่าทองแล้วมันก็ไม่ได้หยุดเลยและฆ่าสัตว์ร้ายระดับหายนะทันทีกระเทยพร้อมกับเสียงของพลังงานดาบที่เข้าสู่ร่างกายสัตว์ร้ายระดับภัยพิบัติที่ทรงพลังเหล่านี้ถูกกำจัดได้อย่างง่ายดายราวกับว่าพวกมันเป็นเต้าหู้ภายใต้พลังงานดาบสัตว์ดุร้ายระดับหายนะทางเจ็บไม่แสดงการต่อต้านและถูกสังหารในทันทีเมื่อมองดูฉากนี้ใบหน้าที่เย็นชาของคู่ช้างก็เผยรอยยิ้มออกมาในที่สุดพลังดาบยังคงไม่หยุดเก็บเกี่ยวชีวิตของสัตว์ร้ายบนชายฝั่งอย่างบ้าคลั่งพลังงานดาบสะสมคลื่นพายุและกลายเป็นเครื่องบดเนื้ออย่างบ้าคลั่งเริ่มฉีกร่างของสัตว์ดุร้ายที่อยู่รอบๆเป็นชิ้นๆภายใต้พายุพลังงานดาบไม่มีสัตว์ร้ายตัวใดสามารถหลบหนีพลังงานดาบที่เหมือนกับเคียวแห่งความตายได้โดนฆ่าตายทีละคนเพียงไม่กี่ลมหายใจกระแสสัตว์ร้ายที่แนวป้องกันกำแพงแข็งแกร่งหมายเลข สามพันแปด ก็ถูกระงับอย่างสมบูรณ์เมื่อมองดูฉากนี้ใบหน้าของคู่ช้างก็แสดงให้เห็นถึงความคลั่งไคล้ทันใดนั้นดูเหมือนเขาจะสังเกตเห็นร่างสีขาวบนท้องฟ้าฉันไม่รู้ว่าผู้อาวุโสคนไหนลงมือขอบคุณสำหรับการสนับสนุนผู้อาวุโสเขาสามารถฆ่าสัตว์ร้ายสีทองด้วยกันได้ภายในไม่กี่ลมหายใจและยังสามารถทำให้กระแสสัตว์ร้ายทั้งหมดสงบลงได้ แม้ว่าอาจารย์ของเขาตงเทียนหยางจะมาแต่เขาอาจจะไม่สามารถทำได้ในความคิดของคู่ช้างบุคคลนี้จะต้องเป็นผู้ทรงพลังที่ซ่อนอยู่ในจิสห้าวเขาจะปรากฏเฉพาะเมื่อจิสห้าวเผชิญกับภัยพิบัติที่ไม่อาจหยุดยั้งได้อย่างไรก็ตามคำพูดของคู่ช้างไม่ได้ทำให้เกิดเสียงแม้แต่น้อยครู่หนึ่งคู่ช้างรู้สึกสับสนเล็กน้อยเขาเงยหน้าขึ้นแต่พบว่าเมื่อถึงจุดหนึ่งร่างสีขาวนั้นก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าเขาหลังจากมองไปที่ใบหน้าที่คุ้นเคยในชุดสีขาวม่านตาของคู่ช้างก็หดตัวลงชายหนุ่มในชุดขาวมองไปที่คู่ช้างและยิ้มเล็กน้อยพี่กูไม่เจอกันนานจุดเหนือท้องฟ้าคาลาซี่บาเทลชิปกวาดไปในทิศทางอันทรงพลังและทิศนั้นก็เป็นทิศของซูเปอร์ซีเนตอย่างชัดเจนบนดาดฟ้าคู่ช้างและซูยูยืนเคียงข้างกันในขณะนี้คู่ช้างยังคงมีสีหน้าตกตะลึงเขาไม่เคยคิดเลยว่าการพบกับซูยูจะเกิดขึ้นในลักษณะนี้แล้วคุณกลายเป็นคนทรยศต่อคิวชูจิงชูจิงหรือเปล่าแม้ว่าเขาจะมีคำตอบอยู่ในใจแล้วแต่คู่ช้างก็ยังอยากได้ยินคำตอบจากสู้อยู่สู้อยู่ยักไหล่เล็กน้อยแล้วพูดเบาๆพี่กูคุณยังจำข้อมูลที่คุณให้ผมตอนนั้นได้ไหมกูช้างเกอเงียบเขาจำมันได้อย่างเป็นธรรมชาติข้อมูลนั้นถูกรวบรวมโดยคู่ช้างเองไม่ว่าจะเป็นจำนวนสัตว์ดุร้ายระดับภัยพิบัติหรือจำนวนนักรบที่ได้รับการขัดเกลาเทพเจ้าดูเหมือนว่าพวกมันจะถูกควบคุมอย่างมั่นคงภายในอัตราส่วนที่กำหนดด้วยมือที่มองไม่เห็นความรู้สึกนี้ทำให้คู่ช้างไม่สบายใจอย่างยิ่งเมื่อฟังคำพูดของสู้อยู่กูช้างเกอก็รู้สึกกระสับกระส่ายมากยิ่งขึ้นแล้วมีคนทรยศต่อสัตว์ร้ายในหมู่เผ่าพันธุ์มนุษย์หรือเปล่าคู่ช้างพูดด้วยน้ำเสียงแหบแห้งทันทีที่คำพูดเหล่านี้ถูกพูดสมาชิกของคาลาซี่บาเทิลครูที่อยู่ข้างหลังพวกเขาต่างก็สั่นเล็กน้อยในขณะนั้นมีคนทรยศต่อสัตว์ร้ายดุร้ายในหมู่เผ่าพันธุ์มนุษย์จริงหรือหากสิ่งนี้แพร่กระจายออกไปก็เพียงพอที่จะทำให้เกิดความวุ่นวายทั่วทั้งคิวชูอย่างไรก็ตามสู้อยู่ยิ้มจางๆผู้ทรยศต่อสัตว์ร้ายดุร้ายสัตว์ดุร้ายคืออะไรศัตรูที่แท้จริงของเผ่าพันธุ์มนุษย์ไม่เคยเป็นสัตว์ร้ายมาก่อนสู้อยู่มองไปที่กูชางเกอแต่กลับเห็นท่าทางสับสนของกูชางเกอใบหน้าของสู้อยู่มีสีหน้ามีความหมายศัตรูที่แท้จริงของเผ่าพันธุ์มนุษย์คือกลุ่มคนที่สร้างสัตว์ร้ายหลังจากฟังคำพูดของสู้อยู่จิตใจของกูชางเกอก็ดูเหมือนจะปั่นป่วนของคลื่นก็เหมือนคลื่นปั่นป่วนเขาไม่เคยคิดเลยว่าสัตว์ดุร้ายเหล่านี้ที่สามารถคุกคามทั่วทั้งทวีปจิ๋วโจวนั้นถูกสร้างขึ้นโดยมนุษย์จริงๆเท่านั้นในเมื่อคนเหล่านั้นมีพลังในการสร้างสัตว์ร้ายที่ดุร้ายทำไมพวกเขาไม่ทำลายเผ่าพันธุ์มนุษย์โดยตรงแต่แทนที่จะพึ่งพาพลังของสัตว์ดุร้ายเพื่อทำให้ความแข็งแกร่งของเผ่าพันธุ์มนุษย์อ่อนแอลงอย่างต่อเนื่องคู่ช้างรู้สึกสับสนอย่างมากกล่าวอีกนัยหนึ่งยังคงมีความสับสนมากมายในใจของเขาคู่ช้างต้องการทราบคำตอบเพิ่มเติมแต่มีร่องรอยของซูเปอร์ซีเนสอยู่ตรงหน้าเขาแล้วเรือรบเอ็นเตอร์ไพรส์จอดเทียบท่าอย่างช้าๆบนมหาสมุทรรังซูเปอร์ทะเลที่อยู่ตรงหน้ามันเหมือนกับช่องทางเหนือระดับน้ำทะเลทั้งหมดน้ำทะเลถูกบังคับทะลุทะลวงเผยให้เห็นโซนสุญญากาศคล้ายกรวยในซูเปอร์ซีเนสเราจะรู้สึกได้ถึงความผันผวนอย่างรุนแรงของพลังศักดิ์สิทธิ์ที่แพร่กระจายออกไปเป็นครั้งคราวแม้ว่าเรือรบสตาร์ชิพจะอยู่ห่างไกลแต่คุณยังคงสัมผัสได้ถึงพลังอันรุนแรงที่มาจากซูเปอร์ซีเนสนี่คือซูเปอร์ซีเนสอาจารย์และคนอื่นๆรวมถึงผู้แข็งแกร่งส่วนใหญ่ที่อยู่เหนือระดับที่เจ็ดของโคลเดนบาร์ดี้ในคิวชูกำลังต่อสู้กับสัตว์ร้ายที่ดุร้ายอยู่ข้างในคู่ช้างมองไปที่ซูเปอร์ซีเนสที่อยู่ตรงหน้าเขาและร่างกายของเขาเต็มไปด้วยความตื่นเต้นมีสีหน้ากังวล แม้ว่าตงเทียนหยางจะเป็นคนที่แข็งแกร่งและมีร่างกายสีทองระดับที่เจ็ดแต่ภัยคุกคามของซูเปอร์ซีเนสก็ยังน่ากลัวมากดูเหมือนจะมีสัตว์สีทองจำนวนนับไม่ถ้วนอยู่ข้างในโผล่ออกมาทีละตัวแม้แต่ชายที่แข็งแกร่งที่มีร่างกายสีทองก็สามารถตกลงไปในนั้นได้อย่างง่ายดายสู้อยู่มองไปที่รังทะเลด้านล่างยิ้มเบาๆก้าวไปข้างหน้าและบินไปยังซูเปอร์รังทะเลทันทีกู่ชางเกอมอมไปที่แผ่นหลังของสู้อยู่และสงสัยว่าทำไมสู้อยู่ถึงมั่นใจขนาดนี้ตอนนี้เขาไม่สามารถมองผ่านสู้อยู่ได้อีกต่อไปกล่าวอีกนัยหนึ่งนับตั้งแต่วินาทีที่สู้อยู่ถูกระบุว่าเป็นคนทรยศเขาก็ไม่สามารถมองผ่านสู้อยู่ได้อีกต่อไปกู่ชางเกอครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดเสียงดังฉันรู้ได้ไหมว่าคุณมาถึงหมดฐานะไหนแล้วร่างของสู้อยู่หยุดไปครู่หนึ่งจากนั้นเสียงอันแผ่วเบาก็ดังขึ้นอมตะเมื่อได้ยินสิ่งนี้ลูกศิษย์ของคู่ช้างก็สั่นอีกครั้งจุดในซูเปอร์ซีเนตด้านหลังร่างมีเงาเทพเจ้าที่น่าสะพรึงกลัวในขณะนี้พลังของกฎต่างๆแผ่กระจายพลังที่ทำให้พื้นที่โดยรอบบิดเบี้ยวเล็กน้อยและต่อหน้าร่างเหล่านี้ก็มีสัตว์ร้ายที่ดุร้ายอย่างยิ่งสัตว์ดุร้ายเหล่านี้ล้วนมีรัศมีที่คล้ายกันมากตัวสีทองเป็นเรื่องจริงที่สัตว์ดุร้ายเหล่านี้ทั้งหมดเป็นสัตว์ดุร้ายระดับทองและมีเพียงไม่กี่ตัวเท่านั้นมีสัตว์สีทองมากกว่ายี่สิบตัวในขณะนี้พวกเขากำลังจ้องมองร่างที่อยู่ตรงหน้าพวกเขาด้วยสายตากระตือรือร้นให้ตายเถอะมีสัตว์สีทองมากมายในซูเปอร์ซีเนสชายชราผมขาวอดไม่ได้ที่จะคำรามด้วยความกลัวในดวงตาของเขามีสัตว์สีทองมากกว่ายี่สิบตัวแต่ขณะนี้มีสัตว์สีทองของมนุษย์เพียงเจ็ดหรือแปดตัวในรังสุดยอดทะเลแม้ว่าบุรุษผู้แข็งแกร่งที่มีร่างกายสีทองจะเหนือกว่าสัตว์ดุร้ายที่มีร่างกายสีทองในอาณาจักรเดียวกันแม้แต่ผู้ที่สามารถปรากฏตัวในรังสุดยอดแห่งทองทะเลได้ในขณะนี้ก็ยังเป็นผู้ที่เก่งที่สุดในบรรดาบุรุษผู้แข็งแกร่งที่มีร่างกายสีทองในคิวชูแต่ถึงอย่างนั้นเมื่อเผชิญหน้ากับสัตว์อสูรสีทองมากกว่ายี่สิบตัวมันก็ค่อนข้างไม่เต็มใจตงเทียนหยางยืนอยู่ท่ามกลางฝูงชนและเงาของวันแคนที่อยู่ด้านหลังเขาก็เปล่งเปลวไฟหนาทึบจนทำให้อุณหภูมิโดยรอบสูงขึ้นทำงานหนักขึ้นเมื่อเฮเชฮอลที่อยู่อีกด้านหนึ่งของโรงเรียนถูกปราบปรามเราก็รีบไปกันเถอะตงเทียนหยางพูดอย่างใจเย็นหน้าที่ของเราตอนนี้คือเก็บพวกมันไว้ในรังทะเลเราไม่สามารถปล่อยให้สัตว์ร้ายสีทองเหล่านี้ออกไปจากรังทะเลได้ไม่เช่นนั้นแนวป้องกันที่แข็งแกร่งจะไม่สามารถต้านทานได้คำพูดของตงเทียนหยางทำให้นักรบทองคำอีกหลายคนอดไม่ได้ที่จะพยักหน้าก่อนหน้านี้พวกเขาอนุญาตให้สัตว์สีทองหลายตัวหลบหนีซึ่งสร้างสถานการณ์ที่ไม่อาจย้อนกลับได้บัดนี้พวกเขาไม่สามารถปล่อยให้สัตว์สีทองเหล่านี้หลบหนีได้อีกต่อไปมิฉะนั้นพวกเขาจะกลายเป็นคนบาปในคิวชูทุกคนพยายามให้ดีที่สุดร่างกำยำหัวเราะคนคนนี้เป็นคนเข้มแข็งที่ดูแลแนวป้องกันดีขึ้นเท้าเรียกว่าสิงหมิงเขามีระดับพลังยุทธระดับที่ห้าของร่างกายสีทองให้ตายเถอะนักรบควรต่อสู้กับสัตว์ร้ายเหล่านี้แม้ว่าพวกเขาจะตายพวกมันก็จะตายอย่างดีสิงหมิงหัวเราะและเงาของเทพเจ้าที่อยู่ข้างหลังเขาก็เปล่งพลังอันน่าสะพรึงกลัวของฟ้าร้องออกมาอย่างชัดเจนบูมขีดซิงหมิงผลักหมัดของเขาออกไปในแนวนอนราวกับฟ้าร้องกระแทกเข้ากับร่างของสัตว์ร้ายอย่างแรงพลังอันน่าสะพรึงกลัวทำให้ร่างกายของสัตว์ร้ายสีทองบุบทันทีเพียงแต่ในอาณาจักรแห่งร่างกายสีทองแม้ว่าแขนขาจะถูกตัดขาดตราบใดที่ส่วนที่สำคัญที่สุดของร่างกายไม่เสียหายก็ยังสามารถซ่อมแซมและอยู่รอดได้โฮโฮโฮขีดหมัดของซิงหมิงกระตุ้นความดุร้ายของสัตว์สีทองเหล่านี้อย่างสมบูรณ์พวกเขาคำรามด้วยความโกรธและสังหารร่างมนุษย์สีทองที่อยู่ตรงหน้าพวกเขาตงเทียนหยางถอนหายใจและเปลวไฟอันน่าสะพรึงกลัวที่อยู่รอบตัวเขาก็ลุกโชนทันทีพื้นที่การต่อสู้รังทะเลทั้งหมดดูเหมือนจะกลายเป็นทะเลเพลิงไม่จนหมดไฟที่โหมกระหน่ำยังคงเผาไหม้ร่างของสัตว์ดุร้ายเหล่านี้ราวกับว่ามันจะกลืนกินพวกมันจนหมดสักพักรังทะเลก็สั่นสะเทือนนักรบร่างกายสีทองเจ็ดหรือแปดคนและสัตว์ดุร้ายร่างกายสีทองหลายตัวต่อสู้กันทันทีบูมคลื่นเสียงคำรามดังเข้ามาสู่รังทะเล พลังงานความรุนแรงแผ่กระจายออกไปราวกับระลอกคลื่นกลายเป็นระลอกคลื่นเป็นวงกลมทำให้คลื่นลมและคลื่นลอยขึ้นสู่ระดับน้ำทะเลด้านนอกรังทะเลตายซะตงเทียนหยางตะโกนเสียงดังและเงาของวันแคนที่อยู่ข้างหลังเขาก็ระเบิดออกมาในทันทีและในที่สุดก็ไหลเข้าสู่ร่างของตงเทียนหยางและดูเหมือนว่าทั้งคนจะกลายเป็นวันแคนโดยสมบูรณ์เปลวไฟพันรอบหมัดของเขาและเขาก็ต่อยมันออกไปทำให้น้ำทะเลที่อยู่รอบๆระเหยไปจนหมดชายผู้แข็งแกร่งที่มีร่างกายสีทองที่อยู่รอบๆก็ใช้กำลังทั้งหมดของพวกเขาในขณะนี้พวกเขาไม่มีทางเลือกนอกจากต้องเผชิญหน้ากับสัตว์ร้ายที่มีร่างกายสีทองมากกว่า ยี่สิบ ตัวหากพวกเขาไม่ได้ออกไปให้หมดพวกเขาก็จะต้องตายเท่านั้นในขณะที่สงครามยังคงเกิดขึ้นที่นี่ลึกลงไปในซูเปอร์ซีเนสมีร่างสีดำสองคนเอามือไว้ด้านหลังเงยหน้าขึ้นและมองไปที่การต่อสู้ด้านบนมีรอยยิ้มเยาะเย้ยบนใบหน้าของคนทั้งสองฮ่าฮ่าถ้าฉันสามารถกินคนที่แข็งแกร่งทางเจ็บที่อยู่เหนือระดับที่ห้าของร่างสีทองได้แม้แต่ฉันก็สามารถไปถึงจุดสูงสุดของร่างสีทองได้มีสีแห่งความโลภมากมายในดวงตาของร่างที่มืดมนก็เหมือนกับการดูอาหารที่เป็นของคุณชั่วขณะหนึ่งเงาดำก็อดไม่ได้ที่จะยื่นหัวงูออกมาและเลียริมฝีปากของเขาแต่ร่างสีดำอีกร่างหนึ่งก็ตะคอกอย่างเย็นชาระงับความคิดของคุณทั้งหมดนี้เตรียมไว้สำหรับพระเจ้าแล้วคุณต้องการที่จะแบกรับความพิโรธของพระเจ้าพระเจ้าเมื่อฟังคำพูดของบุคคลนี้ร่างกายของเขาก็สั่นเทาจนแทบมองไม่เห็นแล้วเขาก็แสดงให้เห็นยิ้มเจ้าเล่ห์ให้ฉันพูดแบบนี้ฉันจะไม่กล้าแย่งอาหารของเทพหลักอย่างแน่นอนเว้นแต่ฉันจะเบื่อที่จะมีชีวิตอยู่เฮตราบใดที่เทพหลักที่สองของตระกูลของเราถือกำเนิดแม้ว่าฉันจะเผชิญหน้ากับมันก็ตามการแสวงหาความว่างเปล่าตระกูลของเราก็สามารถมีพลังในการต่อสู้ได้เช่นกันประกาศคู่และซูหยูผู้ชายคนนี้เป็นภัยคุกคามแต่หลังจากที่เทพหลักองค์ที่สองถือกำเนิดขึ้นแม้ว่าชายคนนี้จะหลบหนีไปยังทวีปอื่นเขาก็จะทำสู้ได้เท่านั้นมันเป็นทางตันมีน้ำเสียงเย็นชาในเสียงของเฮยิงราวกับว่าในสายตาของพวกเขาการดำรงอยู่ของสู้อยู่ก็เหมือนกับคนตายไปแล้วร่างมืดอีกร่างพยักหน้าและมองไปที่สนามรบด้านบนอีกครั้งแต่ทันใดนั้นคิ้วของเขาก็ขมวดคิ้วเล็กน้อยฮะทำไมจู่ๆถึงมีคนพิเศษในสนามรบล่ะนี่คือชายที่แข็งแกร่งที่มีร่างกายสีทองจากเผ่าพันธุ์มนุษย์เหรอเขาถามด้วยความสับสนร่างดำอีกร่างหนึ่งมองดูและพบว่าเป็นชายชุดขาวเขาโบกมือแล้วพูดอย่างไม่ใส่ใจมันไม่ใช่แค่ร่างกายสีทองของเผ่าพันธุ์มนุษย์เหรอจะเกิดอะไรขึ้นถ้ามีคนเพิ่มอีกคนหนึ่งสัตว์สีทองมากกว่า ยี่สิบ ตัวก็เพียงพอสำหรับพวกเขาที่จะดื่มหม้อนอกจากนี้พวกเราสองคนที่นี่ก็ไม่มีหรือไม่ว่าจะมีองค์คำกี่ตัวก็ตามเรามีศพหรือฉันจะฆ่าเขาคนเดียวก็ได้เมื่อได้ยินคำพูดของสหายเงาก็พยักหน้าเล็กน้อยและไม่สนใจอีกต่อไปจุดในสนามรบสัตว์ดุร้ายมากกว่า ยี่สิบ ตัวได้โจมตีร่างสีทองของมนุษย์ทางเจฟทันใดนั้นสีหน้าของตงเทียนหยางและคนอื่นๆก็เปลี่ยนไปเล็กน้อยแม้ว่าพวกเขาทั้งหมดจะมีความสามารถในการต่อสู้ที่น่าสะพรึงกลัวมากแต่ภายใต้การฝึกของสัตว์ดุร้ายสีทองมากกว่า ยี่สิบ ตัวพวกเขาสามารถต่อสู้ได้ในขณะที่ถอยไปทางด้านหลังเท่านั้นเวลาผ่านไปไม่นานนักก่อนที่พวกเขาจะถอยกลับไปยังขอบซูเปอร์ซีเนสหากพวกเขาถอยออกไปมากกว่านี้สัตว์ดุร้ายสีทองเหล่านี้คงไม่สามารถต่อสู้กับพวกมันได้และพวกมันก็จะรีบออกจากรังทะเลและมุ่งหน้าไปยังทวีปคิวชูไม่เราไม่สามารถล่าถอยต่อไปได้ตงเทียนหยางตะโกนเสียงดังและเปลวไฟที่โหมกระหน่ำก็มอดไหม้นี่เป็นการล่าถอยครั้งสุดท้ายของเราทุกคนเราต้องไม่ล่าถอยอีกต่อไปเมื่อฟังคำพูดของธงเทียนหยางใบหน้าของชายที่แข็งแกร่งทั้งหกคนก็น่าเกลียดอย่างยิ่งเช่นกันเพียงแต่ว่ามีสัตว์สีทองมากกว่า ยี่สิบ ตัวซึ่งยากต่อการจัดการจริงๆชั่วขณะหนึ่งพวกเขาไม่มีทางเลือกเมื่อเผชิญกับการล้อมของอสูรสีทองมากกว่า ยี่สิบ ตัวพวกมันก็ตกต่ำลงแล้วบัดซบสัตว์เวรพวกนี้ซิงหมิงคำรามต่ออย่างดุเดือดแต่ร่างของสัตว์ร้ายสีทองนั้นแข็งแกร่งเกินไป แม้ว่าพลังแห่งสายฟ้าจะเก่งที่สุดในการต่อสู้แต่มันก็เป็นไปไม่ได้สำหรับเขาที่จะต่อสู้ในเวลาอันสั้นฆ่าสัตว์ทองชั่วขณะหนึ่งบรรยากาศแห่งความสิ้นหวังห่อหุ้มชายที่แข็งแกร่งหลายคนด้วยร่างกายสีทองฮ่าฮ่าทุกคนคุณต้องการความช่วยเหลือจากฉันหรือเปล่าอย่างไรก็ตามในขณะนี้มีเสียงหัวเราะแผ่วเบาดังมาจากด้านหลังเมื่อฟังเสียงนี้ชายที่แข็งแกร่งทั้งเจ็ดคนก็ตกตะลึงเมื่อตงเทียนหยางได้ยินเสียงที่คุ้นเคยนี้เขาก็หันศีรษะไปและมองไปในทิศทางที่เสียงนั้นดังมาฉันเห็นชายหนุ่มในชุดขาวเดินช้าๆเข้าไปในรังซูเปอร์ซีผ่านความว่างเปล่าสู้อยู่ตงเทียนหยางอุทานออกมาเขาไม่คาดคิดมาก่อนว่าจะได้พบกับสู้อยู่ในเวลานี้ชายที่แข็งแกร่งคนอื่นๆที่มีร่างกายสีทองขมวดคิ้วเล็กน้อยหลังจากฟังคำพูดของตงเทียนหยางสู้อยู่คนทรยศจากคิวชูซิงหมิงมองสู้อยู่อย่างประหม่ายิ่งขึ้นและสาปแช่งให้ตายเถอะคนทรยศจากคิวชูคุณกล้าปรากฏตัวต่อหน้าฉันเชื่อหรือไม่ฉันจะฆ่าคุณด้วยหมัดเดียวประกาศคู่ซิงหมิงนั่งอยู่ในหอดีคอนตลอดทั้งปีและไม่รู้อะไรเกี่ยวกับสู้อยู่มากนักเขารู้แค่ว่าชายคนหนึ่งชื่อสู้อยู่เป็นคนทรยศจากคิวชูเมื่อเห็นซูอยู่ปรากฏตัวที่นี่เขาคิดโดยสัญชาตญาณว่าซูอยู่อยู่ข้างๆสัตว์ดุร้ายและเริ่มสาปแช่งทันทีสู้อยู่ไม่โกรธหลังจากฟังคำพูดของซิงหมิงท้ายที่สุดแล้วกลุ่มคนทรยศในจิวโจวก็มีสถานะสูงในจิวโจวและคนส่วนใหญ่ก็ไม่สงสัยพวกเขาสู้อยู่ไม่สนใจที่จะอธิบายอะไรเลยดวงตาของเขาจ้องมองไปที่สัตว์ร้ายกว่ายี่สิบตัวที่อยู่ด้านล่างและเขาก็ยิ้มจางๆดาบวังซิงโผล่ออกมาและปรากฏในมือของสู้อยู่หลังจากนั้นทันทีสู้อยู่ก็ก้าวไปข้างหน้าว่านเสียงสู้อยู่ตะโกนอย่างต่ำและในทันใดนั้นพลังทางกายภาพและพลังของฉีและเลือดในร่างกายของเขาก็พุ่งออกมาและเพลงในดาบว่านเสียงบัดพร้อมกับเสียงดาบดังขึ้นพลังงานดาบอันแหลมคมคำรามออกมาทันทีด้วยพลังอันน่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งมันจึงลงมายังสัตว์ร้ายกว่ายี่สิบตัวในทันทีบูมพร้อมกับเสียงอู้อี้พลังงานดาบก็ระเบิดและขอบอันน่าสะพรึงกลัวก็เบ่งบานเต็มที่หลังจากนั้นทันทีสัตว์ดุร้ายสีทองมากกว่ายี่สิบตัวที่เดิมบ้าคลั่งอย่างยิ่งก็กลายเป็นเนื้อเน่าเสียทันทีภายใต้พลังงานดาบนี้และล้มลง